ทำไมผู้หญิงคนหนึ่งที่แบบมาเป็นชู้กับสามีเรา ไม่เคยคุยไม่เคยด่าไม่เคยต่อว่าแล้วมาตบมาตีเราแล้วสามีไม่ห้ามเลย แถมยังแบบมัดเราให้เขาตบตีเราด้วยซ้ำ
มันก็มีประเด็นเรื่องของที่ตำรวจนายเนี้ยไปมีภรรยาน้อยแล้วภรรยาน้อยเนี่ยมาทำร้ายร่างกายภรรยาหลวงไอ้ตรงนี้เป็นเรื่องผัวเมียแหละครับท่านแต่ประเด็นที่มันน่าตกใจคือตัวภรรยาหลวงเนี่ยเอาข้อมูลอันนึงเนี่ยมาเปิดให้ดูในรายการครับมันเป็นเรื่องของการรับส่วยในภาค8นะฮะท่านอยากจะให้มีการทางส่งข้อมูลไปให้ท่านส่วนตัวเลยได้ไหมครับ
ถ้ามั่นใจส่งมาครับถ้าไม่มั่นใจก็อาจจะเป็นเหมือนทางที่ท่านอาจารย์แนะนำนะครับอาจจะเป็นทางจเรตำรวจซึ่งเคยตรวจสอบอยู่แล้วแต่เนี่ยผมไม่เคยเห็นเรื่องเดิมที่ท่านจเรตำรวจตรวจสอบอยู่แบบนี้ครับแต่ผมพร้อมรับผิดชอบครับ
ได้ครับ โอ้โหท่านบอกท่านยอมพร้อมรับผิดชอบเลยถ้าเกิดมันมีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นนะฮะ
รับผิดชอบ
ครับ
ครับคือเดี๋ยวยังไงผมขออนุญาตนะฮะอาจจะมีการประสานให้ทางฝั่งของคุณปุ่นเนี่ยได้มีการประสานทางท่านนะครับ
สะดวกไหมครับที่จะให้ทางตำรวจภูธรภาค8ดูแลครับ
สะดวกไหม
ไม่สะดวกค่ะ
ไม่กล้ากลัวเหรอ
ทำไมครับ
ก็เป็น
เป็นกลุ่มเดียวกัน
กลุ่มเดียวกันหมดเลยค่ะเพราะว่า